การแสดงปฏิกิริยาของโรคตามกระบวนการของหลินจือบำบัด ตา แสดงถึงปฏิกิริยาความผิดปกติของตับ ตาแดง ตาแดงข้างเดียวหรือสองข้าง แสดงว่าในตับมีระดับสารพิษอยู่มาก ตาแดงเป็นอาการของการขับพิษของร่างกาย สายตาพร่ามัว แสดงว่าตับกำลังปรับความสมดุลให้กับตัวเอง มีขี้ตาออกมา การทำงานของตับผิดปกติ และอยู่ระหว่างการขับพิษ น้ำตาคลอ การถูกรบกวนทางอารมณ์ โดยเฉพาะความรู้สึกโกรธ หนังตาตึง รู้สึกกดดันจากความไม่พอใจ หรือทำงานหนักเกินไป ตาเหลือง มีปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำดี การแสดงปฏิกิริยาของโรคตามกระบวนการของหลินจือบำบัด หู แสดงถึงปฏิกิริยาความผิดปกติของไต รู้สึกรูหูอุดตัน มีสารพิษในไตมาก หูอื้อ การปรับสมดุลการทำงานของไตที่อ่อนแอ อาการโดยปกติจะปวดบริเวณฝ่าเท้าในตอนเช้า และจะทุเลาลงเมื่อเริ่มเดิน การแสดงปฏิกิริยาของโรคตามกระบวนการของหลินจือบำบัด ศีรษะ เกี่ยวข้องกับระบบโลหิตหัวใจและสมอง ปวดศีรษะด้านหน้าเป็นอาการของโรคจิตประสาทที่เกิดจากความกังวลความเครียดหรืออาการของโรคความดันโลหิตสูง ปวดศีรษะด้านหลังส่วนบนเป็นอาการของโรคความดันโลหิตสูง ปวดศีรษะด้านหลังส่วนหน้าเป็นอาการของโรคความดันโลหิตต่ำ ปวดศีรษะและลมออกหู เป็นอาการของโรคปวดศีรษะข้างเดียว มีฝีบนศีรษะ กระบวนการขับพิษและเป็นอาการของโรคปวดศีรษะข้างเดียว เวียนศีรษะ แสดงถึงการขาดเลือดหรือการไหลเวียนของโลหิตไม่สะดวก การแสดงปฏิกิริยาของโรค ตามกระบวนการของหลินจือบำบัด ริมฝีปากมีความเกี่ยวเนื่องกับระบบการย่อย ริมฝีปากซีดจาง ระบบการย่อยอ่อนแอ มีแก๊สในกระเพาะอาหาร ริมฝีปากแห้งแตก มีสารพิษในกระเพาะอาหาร ปากและลิ้น สัมพันธ์กับระบบเลือดและหัวใจ ลิ้นเหงือกบวม แสดงว่าหัวใจกำลังมีปัญหา เช่น มีไขมันอยู่มาก ลิ้นหัวใจอ่อนแอ เส้นเลือดแดงตีบตัน ลิ้นเยื่อในปากเหงือกเป็นแผล มีปริมาณกรดในกระแสเลือดมาก มีกลิ่นปาก กระเพาะอาหารกำลังขับสารพิษ การแสดงปฏิกิริยาของโรค ตามกระบวนการของหลินจือบำบัด ผิวหนังร่างกายบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับสุขภาพ เหงื่อเค็ม ร่างกายมีกรดมากเกินไป เหงื่อมีกลิ่น ร่างกายกำลังขับสารพิษ หิดและฝี ร่างกายกำลังขับสารพิษที่เป็นไขมัน และสารพิษที่ไม่ละลายน้ำ ผิวหนังเป็นผื่นคัน กระบวนการขับพิษออกทางผิวหนัง เนื่องมาจากการรับประทานยาแผนปัจจุบันมากเกินไป ผิวหนังเป็นเม็ด พุพองมีหนอง กระบวนการขับพิษชนิดละลายในน้ำ เจ็บปวดร่างกาย โดยทั่วไปเกิดจากระบบทางเดินอาหาร และการไหลเวียนของโลหิตติดขัด ปวดคล้ายถูกแทง กระบวนการปรับสมดุลของเส้นประสาท ปวดแสบชา แสดงถึงการบาดเจ็บภายใน ปวดแบบเต้นกระตุก การสร้างสมดุลเส้นประสาทของอวัยวะภายใน ปวดลึกๆขบวนการปรับสมดุลการไหลเวียนของโลหิต มีความรู้สึกหนักร่างกายกำลังปรับสภาพภายในร่างกาย เฉื่อยชา เพลีย มีความต้องการพักผ่อน ร่างกายรู้สึกร้อน แสดงว่าร่างกายต้องการน้ำเพิ่ม เพื่อช่วยในการขับพิษภายใน การแสดงปฏิกิริยาของโรคตามกระบวนการของหลินจือบำบัด จมูกมีความสัมพันธ์กับปอดและลำคอ หวัดการขับสารพิษในลำคอ ร่างกายมีกรดมากเกินไป คัดจมูก ปอดมีพิษอยู่มาก การปรับสมดุลของภูมิแพ้ จาม กระบวนการขับสารพิษและการปรับสมดุลภูมิแพ้ ไอ 1. ไอแบบมีเสมหะ เป็นการขับสารพิษออกจากลำคอ 2. ไอแบบไม่มีเสมหะ แสดงว่าปอดมีพิษอยู่มาก 3. ไอระคายคอ เป็นการขับพิษออกจากลำคอ คอแห้ง การขับพิษออกจากร่างกาย ร่างกายต้องการน้ำมาก คอเจ็บ การขับพิษออกจากร่างกาย ร่างกายต้องการน้ำมาก ความเป็นพิษภายในร่างกายมีมากกว่า แบบคอแห้ง การแสดงปฏิกิริยาของโรคตามกระบวนการของหลินจือบำบัด ปฏิกิริยาอื่นๆที่บ่งบอกถึงสุขภาพร่างกาย ผมร่วง อาการไตไม่แข็งแรง ปวดข้อมือเท้า ปวดร้อนอักเสบ แสดงถึงข้อมีการบาดเจ็บ และเป็นอาการของโรคเกาต์ ปวดธรรมดา เป็นอาการปวดข้อและกล้ามเนื้อรูมาติก ปวดไหล่ อาการของโลหิตในหลอดเลือดแข็งตัว และระบบการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ มือชา การไหลเวียนของโลหิตส่วนบนของร่างกายผิดปกติ ชาบริเวณมือและแขนข้างซ้าย อาการผิดปกติของหัวใจ เท้าชา การไหลเวียนของโลหิตส่วนบนของร่างกายผิดปกติ ปวดฝ่าเท้า แสดงว่าไตอ่อนแอ ปวดส้นเท้า แสดงถึงอวัยวะสืบพันธุ์อ่อนแอ ปวดร้อนที่ฝ่าเท้า ไตทำงานไม่ปกติ เกิดจากภาวะอ่อนแอทางจิตใจ ปากและลำคออาเจียน อาการของโรคหืดหอบ การขับพิษจากกระเพาะอาหาร อาเจียนเป็นเลือด เลือดมีสีแดง การขับเนื้อเยื่อที่ตายแล้วออกจากลำคอและปอด เลือดมีสีดำ การขับเนื้อเยื่อที่ตายแล้วออกจากกระเพาะอาหาร ลิ้นแข็งและสั่น อาการของโรคหัวใจ น้ำลายเหนียวข้น เป็นการขับพิษออกจากลำคอ จากการติดเชื้อของมะเร็ง ปัสสาวะบ่อย แสดงว่าไตมีปริมาณสารพิษมากเกินไป ปัสสาวะขุ่นขาว แสดงถึงอาการของนิ่วในไต ปัสสาวะมีไขมัน แสดงว่าไตมีสิ่งสกปรกประเภทไขมันอยู่มาก ปัสสาวะเข้มและมีสีน้ำตาล แสดงว่าไตกำลังขับสารพิษ ปัสสาวะเป็นเลือด อาการของนิ่วในไต หรือไตเป็นแผล ท้องร่วง เป็นการล้างพิษออกจากลำไส้ใหญ่ ท้องผูก เป็นการล้างพิษออกจากลำไส้เล็ก อุจจาระเป็นเลือดสีแดง อาการของริดสีดวง หรือมะเร็งลำไส้ อุจจาระเป็นสีดำ การกำจัดสารพิษภายในลำไส้